ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ช่างนากรอบพระจะพาเพื่อนๆมาเช็คพัดลมครับผมมาดูพัดลมกันว่าเป็นยังไง ของ เพื่อนข้างบ้านครับผม เขาบอกว่าเวลาเปิดมันดังออดๆครับผมเดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กไฟกันเปิดพิสูจน์ดูว่า จะดังเหมือนเขาว่าหรือเปล่าครับผม เพื่อนๆอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่างนาด้วยนะครับผมเวลาอยู่บ้านก็ทำพัดลมไปเล่นๆครับผม เดี๋ยวมาเปิดดูครับ <coughs> พัดลมหมุนไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาสายดูครับผม หยุดแล้วทีนี้หยุดขัดขัดคาคาเหมือนเขาว่าจริงๆด้วยครับผม หยุดหยุดไปไปหยุดหยุดอยู่ครับผมจริงเหมือนเขาว่าครับผมมันดังออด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 ครับผม ทำไงก็ดังเหมือนเดิมครับ เพื่อนๆฟังดู ก็ดังครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาจัดการเช็คดู ภายในครับ ครับผมไปเช็คดูกันครับผม ปิด ก่อน เพื่อนๆอย่าลืมก่อนจะเช็คจะดูพัดลมอย่าลืมถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับผม เรามาดูแกนก็ฝืดไม่เยอะ เท่าไหร่แต่ฝืดอยู่ครับผม ถอดออกมาแล้วก็เช็คดูแกนก็ฝืดครับผม เดี๋ยวเรามา หมุนตะแกรงหน้าออกดู แล้วก็หมุนฝาหลังออกครับผม กะโหลกเขาเรียกว่ากะโหลกข้างหลังบอก เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่างนาด้วยเด้อครับผมขอบพระคุณมากครับผม เข้ามารับชม ดู ช่างนาเช็คพัดลมวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่ๆน้องๆครับผมขอบคุณมากๆครับ เอาละเปิดบึ๊บ ออกมาไอ้ยา ฝุ่น เพราะว่าใช้งานมานานครับ2 ปี 3 ปีไม่เคยเปิดดูเลยครับผมเจ้าของเขาว่านะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเช็คดูเดี๋ยวยังไงก็ต้องเอาไปเป่าฝุ่นนี้ออกก่อนครับ เดี๋ยวได้มาเปลี่ยน แคปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้พัดลมหมุนช้านี่ เปลี่ยนแคปคาปา <coughs> ครับผม แคน ครับผม เดี๋ยวเรามาจัดการเลยครับ เอาละทีนี้ ดูภายในแล้วถอดออกมาแล้วก็ สาย cable tie ขาดครับผมขาดหมดทั้ง3เส้นเลย เนี่ยสาย cable tie ขาดทั้ง3เส้นเลยครับแผงวงจรขดลวดครับผมขาดหมดเลย เนี่ยถ้า ดีนะครับนี่ที่เขาเอามาให้ทำก่อน สงสัยจะเปลี่ยนแคปด้วยหรือไงก็ยังไม่รู้เลยครับผมเดี๋ยวดูก่อนครับ เปลี่ยนแคปเปลี่ยน สาย cable tie ด้วย ว่าจะไม่ผ่ามอเตอร์แล้วทำไปทำมาจะได้ผ่ามอเตอร์ด้วยครับผม นี่เฟืองสายครับ ตอนนี้ก็มาดูเฟืองสายกัน ดูฟันเฟืองสายนี้ล้มหมดเลยครับผม ที่มันดังออดๆก็คือเฟืองสายนี่แหละครับผมฟันเฟืองสายมันล้ม มันสึกครับ สึกไป หมดเลย แล้วก็หลวมด้วยครับผม เฟืองสายนี่สำคัญหลวมมากก็ไม่ได้แน่นมากก็ไม่ได้ครับผมต้องให้พอดีครับ ครับผม เอาละตอนนี้เรามาเอาของใหม่แล้วเรียบร้อยทีนี้เราก็มาจัด ใส่ดูว่ามันจะดังเหมือนเดิมไหม ของเก่า ถอดออกมาแล้วเทียบแล้วครับผมอันนี้ของใหม่ครับ ของเก่าของใหม่ออกแล้วเอาของใหม่เข้าทีนี้ ตอนนี้เรามา <coughs> มัด สาย cable tie จัดแผงวงจรลง เหมือนเดิมก่อนครับผม สาย cable tie เขามัดมา3เส้นทีนี้เราก็จะมามัดให้แข็งแรงกว่าเก่าอีกนิดเพิ่มไปอีกสัก2เส้นน่าจะดีครับผม ขาดหมดเลยครับ3เส้นนี่นะ ขาดหมด เดี๋ยวเรามาจัดเข้าที่เข้าทางใหม่ครับผม ถ้าไม่มัดนะครับเดี๋ยวต่อไปจะทำให้ขดลวดนี้ ช็อตรอบแล้วก็ไหม้ไปเลยครับผม ดีครับที่เพื่อนเอามาทำก่อน ครับ เดี๋ยวเรามาทำการมัดเลยครับผม เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องนากรอบพระด้วยเด้อครับผม ขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆทุกคนพี่ๆน้องๆครับทุกคนครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้ทำพัดลม เวลาอยู่บ้านก็ ซ่อมพัดลมมั่ง ทำได้ก็ทำไปครับผม ยี่ห้อฮาตาลิ16 นิ้วครับมัดก่อนโอ้กรอบหมดเลยครับผม จับแรงก็ไม่ได้ครับ จับแรงไม่ได้ ดึงปุ๊บอู้นู่นกระเด็น ออกไปเลย แผงวงจรกระเด็นออกมันกรอบมากร้อนเวลาเปิดครับผมเดี๋ยวเรามา หาอะไรลองก่อน ครับ หาแผ่น มาลองแผ่นกันความร้อน <coughs> ลองใส่แล้วก็เราต้องมัดเพิ่มไปอีกสัก2เส้นครับเพื่อนๆถ้าเราไม่เพิ่มอีก เดี๋ยวร้อน มันก็หลุดอีกเหมือนเดิมครับ จะเพิ่มอีก2เส้นสาย cable tie ครับผม ให้มันใช้อายุ การใช้ยาวไปอีกครับ ให้มอเตอร์อายุการใช้งานของมอเตอร์ยาวไปอีกเสร็จเรียบร้อยครับผมทีนี้ เนี่ย1 2 3 4 5เส้นครับผมทีนี้เพิ่มไปอีก2เส้นเป็น5เส้น ของเก่าก็3เส้นครับผม เอาละทีนี้จะมั่นคงกว่าเก่าหน่อยนึงครับผม เรามาประกอบมอเตอร์ ไว้เหมือนเดิมทีนี้ แล้วก็เอาแกนใส่ครับ แกนโรเตอร์ ลาวเตอร์เขาเรียกครับผม ใส่เสร็จแล้วก็ จัดให้เข้าที่เข้าทางครับทีนี้ ก็เอาฝาหลัง ใส่ครับกะโหลกข้างหลังครับผม ครับ ขันน็อต4ตัว เพื่อนๆขันน็อต ต้องขันตรงข้ามกันนะครับอย่าขันไปทางเดียวกันครับผม ขันตรงข้ามกันอย่างนี้ครับผม เพราะว่ามอเตอร์จะได้ลงไปเท่าๆกันครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็มาทดลองดู ว่ามันจะดังออดๆหรือเปล่าเหมือนเดิมไหม ทีนี้เราก็ไล่ขันไปทีละตัวทีละตัวไปครับผม แน่นแล้วทีนี้ สำเร็จ เอาละทีนี้ สำเร็จ เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆทีนี้มาเปิดดูแล้วก็ เงียบ ไม่ได้ยินครับทีนี้ สำเร็จเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องนากอบพระด้วยเด้อครับผมคลิปนี้ซ่อมพัดลม เช็คพัดลมดู สรุปว่า เรียบร้อยครับผมสมบูรณ์ทุกอย่างครับ เยี่ยมเลยครับผม คลิปนี้ก็ช่างนาก็ไม่มีอะไรมากมายขอฝากคำว่า ขอบคุณสวัสดี